พายุไหม
พายุเข้ามาอันนี้มันพังไปทั้งหมดเลยครับ
ไปติดแล้ว
ลูกครับติดแล้วครับฝั่งนู้นก็ตีแต่ว่า
อันนี้ว่าที่ว่าระเบิด
หลังข้างในครับ
อ๋อหลังนี้
นี่หลังคาเปิด ตรงไหนบ้างฮะที่
นี่ไงนี่มีรถนี่
อ๋อตรงนี้เหรอ
แล้วก็ห้องน้ำ
ห้องน้ำไฟหมดยังไม่ได้ที่ได้ทำเลยครับ
ตรงนี้ไหน
ครับพูดตามมาลูก
น้ำมันน้อยไปหน่อย
ส่วนต่อจากบ้านไปห้องน้ำอะค่ะ
อ๋อเราถ่ายจากฝั่งนี้
ไม่ได้ซ่อม
อันนี้ทาสีเรียบร้อยแล้ว
ต้องซ่อมที่อยู่ก่อน
ที่อยู่กับใครครับเนี่ย
เปียกหมดต้องไป
ห้องน้ำต้องเร่งด่วนแล้วนะ
ตอนนี้ติดงานเขากว่าตาย
อ๋อ
งานศพนี้จ้ะ
เนี่ยสังกะสีนี้ป่ะเนี่ยที่
จ้ะแล้วก็ปิวไปอยู่ข้างล่างอีก
อ่ะให้เห็นห้องน้ำเลยอ่ะเอามอบของเลยมา
ขอบคุณทุกคน
ของมา ค่าของกองทัพเนาะเล็กๆน้อยๆนะครับ นั่นแล้วน้ำตรงนี้เนาะ น้ำผมเอามาน้อย อ้าวสวัสดีครับ เหรอฮะ พี่เป็นอะไรครับเนี่ย
เดินไม่ได้
อ๋อเดินไม่ได้เหรออ๋อไอ้ตรงนี้นี่ เราคนทำไอ้ ยายเนาะตาคุณยายแล้วกันเนาะก็อายุก็ใกล้ๆกับพ่อแม่ผมนะเนาะแต่พ่อแม่ผม82เนาะเท่ากันเลยเหมือนกันก็แบบเท่ากันเนาะ ก็ ผมว่านึกถึงเลยเนาะ